สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะจ้า พบกับช่องสิริอาภาชาแนลคือเก่านะจ้า เมื่อนี้สาวเอสิพาพี่น้องมาเบิง การเลี้ยงกบคอนโด ในยางรถยนต์เด้อจ้า อันนี้กบก็สาวเอเคยลงคลิปก่อนๆไว้เด้อจ้าว่ากบนี่สาวเอจับมาจากสวนจ้าตอนแรกกบเขายังกินหัวอาหารบ่ทันเป็นเด้อจ้าพี่น้อง ก็ถ้วยแรกๆก็ หาขี้กระเดือนหาแมงให้เขากินจ้ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มโตใหญ่แล้วเนาะจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้บ่อเฮาก็ สังเกตเอาเด้อจ้ะพี่น้องว่าถ้ามันมีกลิ่น เหม็นกลิ่นหยังสิหรือสังเกตเบิ่งกบว่าเขาบ่ไปอยู่ในยางรถยนต์จ้ะก็ให้ เฮาคิดว่าน้ำมันมีกลิ่นจ้ะเฮาก็ สามารถ คายน้ำออกจ้ะ นี่จ้ะเขาก็เริ่มกินหัวอาหารเป็นแล้วจ้ะหัวอาหารก็เป็นหัวอาหารกบเด้อพี่น้อง อันนี้เรื่องกินสาวเอก็ เอาน้ำส้มควันไม้จ้ะ มาซอยดับกลิ่น กบเขาก็จะบ่มีกลิ่นคาวเนาะจ้ะ นี่จ้ะก็สามารถเลี้ยง ไว้บริโภคในครัวเรือนเนาะจ้ะ อันนี้สาวเอตั้งใจว่าสิเอามา เป็นพ่อแม่พันธุ์จ้ะ ก็เริ่มกินหัวอาหารเป็นแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิจับไปเบิ่งด้วยจ้ะตัวนี้ตัวใหญ่แห้งจ้ะ ชุดนี้ตัวเล็กๆตอนแรกๆบ่ทันตัวใหญ่ด้วยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่จ้ะพี่น้อง เต็มมือเลยจ้ะ นี่จ้ะ ส่วนอีกบ่อนี่ก็จะเป็น ตัวน้อยนะจ๊ะพี่น้องก็สิแยกตัวน้อยตัวใหญ่เพราะว่า กบเขาจะเป็นสัตว์กินเนื้อจ้ะเขาก็สิกินกันเนาะจ้ะ อันนี้สาวเอก็สิแยกมาชุดน้อยนี่จ้ะ ให้เขาอยู่แต่เขา บ่อนี่ก็จะมีประมาณ5-6 ตัวจ้ะ ใส่พื้นที่บ่หลายพี่น้องพื้นที่จำกัด นี่จ้ะ สาวเอกับมือใหม่คือกันเนาะจ้ะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ เพิ่นเชี่ยวชาญแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยน ความรู้กันได้เนาะจ้ะให้พี่น้องท่านอื่นที่เขาบ่ทันรู้เนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ก็ท้ายน้ำกับสาวเอก็เอา สายยางใส่สิจ้ะ ชุดนี้ก็โตบ่ทันใหญ่ก็สิเอาเป็นพ่อแม่พันธุ์คือเก่าจ้ะพี่น้อง ก็ฝึกเลี้ยงไว้จ้ะ เพื่ออนาคตข้างหน้าเฮามีโอกาสได้เลี้ยง ก็สิได้ขยายต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ จ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งมาอัปเดตกบ ลงคลิปก่อนๆว่ากบเป็นจังใดยังรอดยังอยู่บ่ นี่จ้ะก็ให้มาเบิ่ง เขาก็ยัง ถามว่ามีตายบ่ก็ยังมีก็มีตายแน่ด้วยจ้ะพี่น้องบ่แม่นว่าสิรอดเบิดคู่โตเพราะว่าช่วงแรกๆเขา กบเขาสิเครียดจ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮาย้ายเขามาจากหม่อง ที่เขาบ่คุ้นเคยเนาะจ้ะให้เขามาอยู่ในวงล้อรถจังซี่จ้ะเขาก็สิเกิดอาการเครียด เขาก็สิบ่กินหัวอาหาร จ้ะ อันนี้ช่วงแรกๆก็สาวเอก็ให้เขากินหาพวกขี้กระเดือนจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องขี้กระเดือนน้ำมันนี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ ข้างๆทั้งมัก นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง การสังเกตว่ามีขี้กระเดือนมองใดก็แสดงว่ามองหันบ่มีเคมีเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำมักขี้งัวจ้ะพี่น้อง เอาไว้หดผักจ้ะ อันนี้ก็แก้วมังกรช่ำใบก็เริ่มติดแล้วจ้ะนี่ มาโซนนี่ก็เป็นมะม่วงหาวมะนาวโฮจากการเพาะเมล็ดนะจ๊ะ อันนี้ก็น้ำมักขี้งัวคือกันจ้ะ ผสมหลายอย่างจะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมี มูลไส้เดือน มี น้ำส้มควันไม้ ใส่ไป3 ปีแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ ก็ลองเลี้ยงเบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง ใส่พื้นที่บ่หลาย นี่จ้ะ พื้นที่แค่นิดเดียวจ้ะ สร้างแหล่งอาหารได้ด้วยสองมือเรา นี่จ้ะ ตอนนี้เพิ่นก็กินหัวอาหารเก่งแล้ว นี่จ้ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่สาวเอขยายไว้เนาะจ้ะ ก็ไว้ เอามา หดผักที่อยู่ในสวนแหละจ้ะสวนอินทรีย์เฮาเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้น้ำสาวเอเอาตากแดดไว้จากกะสีเอามาขยายเชื้อจุลินทรีย์ มาขยายไว้ใส่ในสวนค่ะ นี่จ้ะ ส่วนหมองนี้ก็จะเป็น โซนเพาะต้นกล้าจ้ะที่เฮาสิเอาลงสวน ช่วงแรกๆเฮาก็มาเพาะจังซี่ก่อนให้ต้นกล้าเขาแข็งแรงจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วพูจ้ะ เขาก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น ฟักทองไขมันลืมผัวจ้ะ นี่จ้ะเขาก็เริ่มแตกออกมาแล้ว นี่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นน้ำขี้งัวกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสิเอามาไว้รด พดผักยามมื้อเช้าจ้ะ นี่จ้ะ มาโซนนี้ก็จะเป็นต้นบักวา บักวาต้นใหญ่จ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ มี10ต้นจ้ะ อันนี้ก็ ไว้ไปปลูกอยู่ศรีสะเกษจ้ะนี่ เพาะเม็ดไว้เขาก็ ต้นใหญ่แล้วจ้ะ จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวเอ๋นำแน่ด้วยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อพี่น้อง